Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เลย ยู จี Phone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย
สวัสดีครับ ผมเลียวบ่อยระยำวันนี้จะมาทำคลิป สิบ นิสัยแย่ๆ ของผู้เล่น Roblox ที่ชอบม่อสาว เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากอันดับที่ สิบ คนกลุ่มนี้นะครับเขามักจะชอบตั้งรูปโปรไฟล์เป็นอนิเมะถ้าเกิดว่าเขาใช้โซเชียลอย่าง Twitter หรือ Facebook นะครับถามว่ามันเกี่ยวอย่างไรก็เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขามักจะเอารูปโปรไฟล์อนิเมะเนี่ยมาตั้งไว้ให้มันดูดีใช่ไหมครับแล้วก็เที่ยวเอาไปหลอกคนอื่น ประมาณว่าอ๋อหน้าตาผมเนี่ยหล่อเหมือนอนิเมะในรูปเลยนะอะไรแบบนี้นะครับผมและแน่นอนว่าคนที่หลงคารมหรือหลงเชื่อเนี่ยก็จะพากันเคลิ้มตามๆไปนะครับอันดับที่ เก้า ชอบทำให้ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยนะครับเพราะคนที่เขาป่วยจริงๆเนี่ยจะไม่ออกมาเรียกร้องและเรียกความเห็นใจจากใครนะครับเพราะโดยปกติแล้วคนกลุ่มนี้แค่จะใช้ชีวิตให้พ้นไปในวันวันหนึ่งเนี่ยมันก็ยากแล้วครับเขาไม่มีเวลามานั่งเล่นเกมแบบที่พวกคุณเบียวกันหรอกนะครับบางคนบอกว่าเนี่ยผมไปทำทฤษฎีตรงนู้นตรงนี้ตาม Google มาเนี่ยเขาบอกผมเป็นแน่นอนคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบน Google เนี่ยเราจะกรอกจะพิมพ์อะไรไปยังไงก็ได้มันก็เป็นแค่วินิจฉัยแบบคาดคะเนเฉยๆถ้าเราอยากรู้ว่าเราป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงหรือเปล่าเราก็ต้องไปหาหมอนะครับและไอ้ความเชื่อผิดๆที่ว่าการเป็นโรคพวกนี้มันทำให้ดูเท่แล้วก็ดูน่าสงสารเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่จริงเลยนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปคนที่เขาป่วยเป็นโรคนี้เขาทุกข์นะครับณเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงวินาทีต่างๆเนี่ยเขามักจะคิดลบมากกว่าการที่จะมานั่งเล่นเกมแบบที่พวกคุณทำกันอยู่นะครับฉะนั้นอย่าหาทำอย่าใช้วิธีนี้ในการเข้าหาผู้หญิงหรือจีบใครก็ตามนะครับผมมันไม่ถูกต้อง
อยู่บ้านเบื่อเบื่อโทรศัพท์ก็ไม่แรงไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี นี่เลยครับแอป OnMic แอปที่เราสามารถสร้างห้องคุยกันได้ และยังมีมินิเกมถึง เจ็ด เกมให้คุณผู้ชมได้เลือกเล่นกัน และสำหรับใครที่อยากสร้างห้องเล่นเกมกับเพื่อนก็มานี่กำหนดห้องเองและมินิเกม ส่วนชื่อผมจะตั้งเป็นเหมือนเดิม จี จี เกมที่ผมเลือกก็จะเป็นเกมถ่ายภาพอ่ะทีนี้เราก็รอคนมาเล่นกับเรานะครับหรือจะเชิญเพื่อนมาเล่นก็ได้ ซึ่งมินิเกมส่วนใหญ่เนี่ยมีแค่สองคนก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผม
ยังไงก็ว่าหมาเน่า
เอ้ย
เออใช่หมาเน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือมันคือถนน มันคือถนน มันคือถนน เออถนนถนนใช่ไหม มันคือถนนใช่ไหมได้เดี๋ยวเอาตู้เย็นไปพักกลางถนน
ใช่มันคือถนน ถนนแต่
มันคือที่จอดเครื่องบินเข้าใจไหม
ไม่ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้แล้ว
เดี๋ยวจะเตะตู้เย็นไป
เฮ้ย คุณสนามบินถูกเอ้ย โอ้ดูสแปมกันแต่ละคนโอ้โหของเล่น คืออะไร อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วมันคือ มันต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษป่ะเนี่ย อ่า ถูกเลโก้ อ่า แป๊บนึงลุงอ้าว น้ำตกอีกเจ๊ทายถูก <laughs> เออจบเกม และแอป OnMic สามารถเปิดไปด้วยได้เล่นเกมไปด้วยได้นะครับผม และนอกเหนือจากเกมวาดภาพแล้วเนี่ยยังมีมินิเกมอีก เจ็ด เกม เช่นโกมุโกะและ สอง เกมที่ผมชอบเป็นพิเศษเนี่ย ก็จะเป็นเกมอูโม และ Dash นะครับผม ซึ่ง สอง เกมเนี้มันเล่นง่ายมากๆ แค่มี สอง คนก็เล่นได้แล้วนะครับผม โดยแอป OnMic เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทาง App Store และ Google Play นะครับ และพิมพ์ไปว่า OnMic นะครับผม จะเป็นรูปไมค์แบบนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมเลือกไปแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับใครที่โหลดและใช้งานแล้วเนี่ยก็อย่าลืมให้ ห้า ดาวกันด้วยนะครับผมแอป OnMic มีให้ดาวน์โหลดทั้ง App Store และ Google Play สามารถคลิกลิงก์ดาวน์โหลดที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ
อันดับที่สาม โดยคนกลุ่มนี้นะครับจะมีการใช้ภาษาจาก TikTok อยู่เยอะพอสมควร บางคนอาจจะถามว่าแล้วมันผิดยังไง ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันไม่ผิดมันก็เป็นศัพท์สมัยใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ดูเหมือนว่าการที่คนกลุ่มนี้เขาใช้ศัพท์สมัยใหม่นะครับ อย่างเช่นคำว่านาบงับเธอขาอะไรแบบนี้หรือจะเป็นคำศัพท์อื่นๆอีกมากมายบน TikTok นะครับ คือมันไม่ผิดถ้าเกิดว่าคุณใช้แต่ว่าคนกลุ่มนี้เวลาเขาใช้กันเนี่ยบางทีมันก็ดูน่ารำคาญ แบบเราพิมพ์คำว่างับไปเขาบอกทำไมไม่ใช่คำว่างับอะดูน่ารักกว่านับก็ได้เธอขาและคำว่าเธอขาเนี่ย นะครับ <laughs> มันเป็นทอทหารคำว่าเธอเข้าใจไหมเธอมันต้องเป็นทอทงแต่เขาใส่เป็นทอทหารก็ ไม่รู้สิบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นทอทหารก็ได้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบใช้ไม่มีใครว่าครับเพราะมันเป็นศัพท์สมัยใหม่ศัพท์วัยรุ่นแต่อย่าไปรบกวนคนอื่นเขาจะพิมพ์ถูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรเขาจะพิมพ์ถูกความหมายก็เรื่องของเขานะครับใครจะพิมพ์แบบไหนก็เรื่องของเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอันดับที่เจ็ดผู้เล่นที่ชอบเข้าแมปอย่างจุดพักสมองจุดพักใจเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่คนเขาเข้าไปพบปะพูดคุยกันใช่ไหมครับมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่ว่าคนกลุ่มนี้นะครับที่เขามักจะแอคแล้วก็ไล่หม้อสาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสิงตาม map ดังกล่าวซะมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า map พวกนี้นะครับเป็น map ที่เราสามารถเขาเรียกว่าเราสามารถพบเจอมนุษย์ที่อยากพูดคุยกับคนอื่นได้มากกว่า map อื่นๆนะครับ map อื่นๆคุณอาจจะไปเจอผู้หญิงหรือใครสักคนที่เขานั่งฟาร์มอยู่แล้วเวลาไปชวนคุยเขาก็อาจจะไม่คุยกับคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้า map พวก online dating เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ายังไงคุณก็ได้จีบแล้วก็ได้คุยกันแน่นอนนะครับเพราะจุดประสงค์ของ map เหล่านี้ก็คือการพบปะพูดคุยกันและถึงแม้ว่าใน map ต่างๆนะครับเขาจะมีเตือนอยู่แล้วว่าห้าม online dating แต่คนพวกนี้ก็ไม่สนนะครับแล้วเขาก็จะอ้าง ขึ้นมามั่วๆซั่วๆว่าเออเนี่ยนะสิ่งที่เขาทำลงไปมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาโดยที่ไม่แคร์กฎอะไรใดๆนะครับดีไม่ดีเขาจะบอกว่าแหมพวกคุณมาว่าเราเนี่ยพวกคุณเองก็ไม่ได้ทำถูกกฎทุกข้อเหมือนกันปะครับสุดยอดเลยอันดับที่ห้าการแต่งตัวเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมแต่ว่าการแต่งตัวของกลุ่มผู้เล่นที่ชอบม่อสาวเนี่ยเขาจะเน้นการแต่งตัวไปในรูปแบบที่ทุนนิยมนะครับคือณตอนนั้นใน Roblox เขาฮิตอะไรชอบแบบไหนเนี่ยคนกลุ่มเนี่ยเขาก็จะแต่งตามๆกันไปนะครับผมและการแต่งตัวอะไรแบบนี้ถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาแต่งไปพอมีคนมาถามว่ามันคือแนวอะไรรูปแบบไหน roleplay ยังไงเนี่ยก็ไม่รู้นะครับอย่างเช่น emo เนี่ยเราก็มักจะเจอกันเป็นประจำนะครับแล้วคนพวกนี้เวลาเขาแต่งเป็น emo เขาก็มักจะไปเสริมนู่นเสริมนี่เสริมนั่นแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็น emo ทั้งทั้งที่สิ่งที่ตัวเองแต่งอยู่เนี่ยมันคือ fake emo นะครับไม่ใช่ emo เลยเห็นไหมอี emo บางคนบอกเนี่ยผมเป็น emo นะครับมีปีกมีวงแหวนเทวดาซึ่งแบบนี้เขาไม่เรียก emo แล้วนะครับเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับผมจริงๆไปบัญญัติขึ้นมาใหม่ดีกว่านะครับไม่ต้องมาอ้างว่าสิ่งที่ตัวเองแต่งอยู่เนี่ยมันก็คือ emo หรือทุนนิยมใน Roblox ซะดีกว่านะครับอันดับที่สี่เคยไหมครับเวลาที่เราเข้าพวก map อย่าง online dating ไปเนี่ยชื่อของตัวละครนะครับผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมักจะลงท้ายด้วยคำว่า so sad นะครับหรือเป็นอีโมจิประมาณหน้าเศร้านั่นเองซึ่งถามว่ามันผิดไหมที่เราจะตั้งวันนั้นมันก็ไม่ผิดครับผมแต่มันดูเหมือนเป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งอะครับเข้าใจไหมประมาณว่าคนที่ใช้อีโมจิหรือลงท้ายด้วยคำว่า so sad เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจุดประสงค์เข้ามาเพื่อม่อสาวมาเพื่อหาคนคุยล้วนๆครับไม่ได้มาเสพสังคมไม่ได้มาพัฒนา community แต่อย่างไรนะครับมันก็เลยเหมือนกับกลายเป็นการแบ่งแยกและบัญญัติขึ้นมาไปซะอย่างนั้นนะครับอันดับที่สามนอกเหนือจากชื่อที่ลงท้ายว่า so sad แล้วเนี่ยมันมักจะมีการลงท้ายว่าอาอาจจะไม่ใช่ลงท้ายสิครับอาจจะเป็นการนำหน้าดีกว่าบางคนเนี่ยนำหน้ามาด้วยอายุตัวเองนะครับเช่นใส่ว่า สิบเอ็ด วาย เก้า วาย อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับที่มันน่าทึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปเล่นพวกแบบ Brookhaven ใช่ไหมครับบางทีเนี่ยเราเจอคนเขียนนำหน้าว่า สิบ วาย คือเท่าไหร่ครับอายุสิบปีและเขามาเขียนว่าอะไรเหงาหาแฟนอยากได้คนคุยยาวๆคือผมนี่เอามือทาบอกเลยเฮ้ยน้องครับอายุยังน้อยอยู่เลยนะสิบปีจะรีบมีแฟนไปทำไมแล้วพอผมไอ้เรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นจริงเพราะผมเคยไลฟ์เล่น Brookhaven ไงแล้วคือเคยถามนะว่าทำไมถึงมาหาหาแฟนหาเพื่อนอะไรแบบนี้น้องเขาก็บอกว่าอะไรครับบอกว่าก็เนี่ยก็มันเหงาอ่ะที่บ้านก็ไม่คุยด้วยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่ผมมองว่านะอย่าอย่าเพิ่งรีบมีแฟนดีกว่านะครับไปเข้าใจความรักให้มากกว่านี้ไม่อยากให้โดนหลอกไม่อยากให้อะไรนะครับเดี๋ยวโดนหลอกอะไรขึ้นมาเนี่ยจะเศร้าแล้วก็ทุกข์กับชีวิตซะเปล่าๆนะครับผมอันดับที่สองเวลาที่คนกลุ่มนี้เขาเปิดไมค์คุยในเกม Roblox นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมเขาต้องเก๊กเท่ตลอดนึกภาพตามสิครับเข้ามาใน map map หนึ่งปุ๊บแล้วก็พูดอ๋อ สวัสดีครับ มีใครว่างไหมอ่ะ ผมอยากจะพูดคุยด้วยครับ ผมเหงามากเลย ผมไม่ค่อยจะมีคนคุยเลยครับ คือผมอาจจะเก๊กเท่เก๊กหล่อไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยที่อายุน้อยๆอยู่ น่าจะพอเข้าใจนะผมว่าการเก๊กเสียงหล่อมันเป็นยังไง และแน่นอนครับว่าคนพวกนี้เวลาที่เขาเก๊กเสียงหล่อเสร็จเนี่ยเขาจะต้องเหมือนเอาไมค์มาจ่อปากนะครับ ไม่ก็พอพูดเสร็จปุ๊บก็จะนะครับผมลงท้ายด้วยเรื่องเศร้าๆนะครับอยู่บ่อยๆ เพื่อดึงดูดความน่าสนใจแล้วก็ความเศร้าโศกของเขาที่ใช้ตกผู้เล่นคนอื่น อันดับสุดท้ายนะครับจะเป็นผู้เล่นที่เรามักจะเจอแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็คงจะไม่มีแล้วนะครับก็คือผู้เล่นที่ชอบเปิดเพลงนั่นเองโอ้โหใครที่เล่นพวกแบบ community นะครับพวกจุดพักใจศาลาพักใจจุดพักสมองเนี่ยเจอแน่นอนครับผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยโหเสียงเพลงลั่นเลยนะครับลั่นเลยแล้วพอเราไปเตือนคนพวกนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเอ้าก็อยากจะแบ่งปันอยากจะให้ฟังเพลงด้วยกันนะครับบางคนเปิดเพลงดีก็โชคดีไปครับแต่บางคนเนี่ยเปิดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนี่กลัวติดคุกกลัวโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองจริงๆครับรับไม่ได้เลยแต่ละคนนี่ บางทีนะเล่นอะไรกันก็พิสดารแปลกๆก็เข้าใจแหละว่าเรื่องเพศทุกวันนี้มันไวเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงง่ายใช่ไหมครับแต่ในบางสถานที่เนี่ยก็เว้นไว้บ้างก็ได้นะครับโอ้โหบางคนนี่เปิดมาคลิปข่มจิตข่มใจกิเลสตัณหาอะไรกันก็ไม่รู้นะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยแม่เนี่ยแหละนะครับผมก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมหยิบยกมากับสิบนิสัยแย่ๆของผู้เล่น Roblox ที่ชอบหม้อสาวนะครับจริงๆเคยทำไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหนึ่งที่จะหยิบยกมาให้ดูว่าผู้เล่นที่เขาชอบหม้อสาวใน Roblox เนี่ยเขามักจะทำนิสัยอย่างไรแบบไหนบ้างแล้วสิ่งเหล่านี้มันแย่ยังไงนะครับผมอย่างข้อสุดท้ายเนี่ยแน่นอนครับว่าเราต้องรำคาญเนี่ยแล้วบางทีเข้ามาเนี่ยโอ้เสียงดังลั่นบ้านเลยนะครับหรือบางคนเปิดเพลงเนี่ยบางคนไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเข้ามาปุ๊บโอ้โหติดลิขสิทธิ์ครับเรียบร้อยเกมซะอย่างนั้นนะครับผมก็อยากให้รู้ไว้นะครับว่าเราทุกคนเนี่ยการจะมีแฟนเนี่ยมันมีได้นะครับแต่ต้องเข้าใจความรักด้วยบางคนไม่เข้าใจความรักนะครับผมนึกอยากมีก็มีแล้วพอวันหนึ่งเลิกกันมาก็หาสาเหตุหาความรักกันไม่ได้ครับว่าคบกันทำไมใช่ไหมบางคนเนี่ยโอ้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรักจริงรักจังมากครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งแบบบอกว่าอยากอยู่คนเดียวอ่ะอืมไม่อยากมีใครตอนนี้ไม่พร้อมจะมีใครคือมันอาจจะไม่ใช่ว่าคุณไม่พร้อมจะมีใครหรอกครับต้องบอกว่าคุณไม่พร้อมที่จะคบกับเขาคุณไม่อยากคบกับเขาเพราะคุณไปเจอคนอื่นที่มันดูทัชใจมากกว่าเวลาที่ผมรักใครสักคนคบกับใครสักคนนะครับผมมักจะมีคำพูดอยู่ในใจเสมอว่าผมจะไม่ยอมทิ้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมเพื่อไปเจออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกใจของผมแน่นอนคำเหล่านี้นะครับใครที่ฟังอยู่อาจจะไม่เข้าใจแต่ความหมายของมันก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นส่วนน้อยที่ขาดหายและแน่นอนครับว่านักวิทยาศาสตร์เขาก็เคยกล่าวไว้นะครับประมาณว่าคนเรามักมองหาสิ่งที่ขาดหายมากกว่าสิ่งที่มีอยู่นั่นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมและถ้าถามว่าผมจำเป็นที่จะต้องทิ้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปไหมก็ไม่จำเป็นนะครับผมเรียนรู้แล้วก็อยู่กับสิ่งที่มีก็พอแล้วนะครับปรับนิสัยปรับอะไรก็ว่ากันไปนะผมทะเลาะกันกระทบกระทั่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่สุดท้ายแล้วรักกันก็ต้องรักให้นานนะครับเพราะการเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมเจอคนดีก็โชคดีไปเจอคนแย่ๆก็นั่นแหละครับซวยซะ